สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวงวดก่อนนี้ก็หลุดไปนะคะอ่าสู้กันต่อไปนะคะ วัดดวงวัดใจวัดวาอารามกันไปนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อนะคะ ขออภัยนะคะ ทุกคนในความล่าช้านะคะ ที่จริงแอดจะลงสรุปวันวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ วันอาทิตย์จะลงชุดสรุปให้ เอฟ ซี แล้วนะคะ แต่นะคะ แต่นะคะ ทุกคนมันมีแต่ได้บาทนี้โอ้ยใจก็พะว้าพะวงนะคะ กับที่บ้านนะคะ ก็เลยทำแนวทางนะคะ เนี่ยสองสามวันมานี้นะคะ ไม่มีแนวทางค้างเลยนะคะ เป็นแนวทางลงคลิปต่อคลิปเลยนะคะ เอฟ ซี ว่าโอ้ยเออแอดไม่ไม่แบบแล้วตอนกลางคืนนะคะ ว่าจะทำใช่ไหมคะ ไฟก็ดับทีนี้นะคะ เออใจเฮงบันภาวะพะวงอยู่นะคะภาวะพะวงกับทางบ้านนะคะ ก็โทรถามตลอดเลยนะคะ ทางอุบลบุญแล้วเนาะเออโทรถาม นี่แอดก็ว่าอัดคลิปเสร็จก็จะโทรอีกโทรเมิดมืออยู่จะเป็นห่วงจะเป็นห่วงเนาะอันยังไม่ได้โทรถามน้องชายเลยเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบ้านบ้านน้องสะใภ้ก็อยู่ที่สุรินทร์เนาะที่ไปแต่งงานงวดวังหันเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นสุรินทร์ค่ะสุสุรินทร์นะคะ แถวปราสาทแถวอีหยังนั่นน่ะเนาะเออก็อยู่ใกล้ๆกันนึงด้วยล่ะก็ขับรถไปก็บ่ไกลกันโอ้ยว่าเอาคนคิงลูกเออก็ว่าสิโทรไปถามน้องอยู่ค่ะ ใจมันก็ภาวะพะวงเนาะทุกคนก็เลยเออยังไม่ได้ทำชุดสรุปเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้วันจันทร์นะคะ ตอนค่ำนี้เดี๋ยวแอดจะลงแนวทางพวกนี้เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้เนาะทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ปลอดภัยกันทุกคนเด้อทุกคนเด้อแอดก็ส่งความห่วงใยนะคะ ส่งความห่วงใยนะคะ ส่งความห่วงใยให้ เอฟ ซี นะคะ ส่งความห่วงใยซะให้เนาะก็ให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ พี่ๆทหารทุกคนนะคะ แนวหน้าทุกคนเนาะเอามาดูกันนะคะ กับแนวทางของเรานะคะ ทุกคนแนวทางเนาะ <coughs> นอนหัวกระตือนเฮือนสั่นอีกแล้วจ้ะเฮือนสั่นเคิงเคิงเคิงอยู่สงสัยเครื่องบินบินผ่านบ่หรืออีหยังเนาะค่ะเนาะเอ๊ะแต่ว่ามันคือเป็นเนาะค่ะเนาะนี่รถวิ่งกันเจ้าละหวั่นเลยนะคะ บ้านติดถนนนี่ก็ไม่ดีนะคะ ทุกคนอูใจผวาได้จักหน่อยก็รถหวอจักหน่อยก็รถอิหยังค่ะแอแล้วตกใจค่ะ ใจคอบ่ดีเลยค่ะ ทุกคน โอ้จักหน่อยก็รถหวอเอาอีกแล้วจักหน่อยก็เครื่องบินจักหน่อยก็บินผ่านแถวเส้นแถวนี่เนาะค่ะเนาะอุ้ยแอดก็โอ้ยใจคอบ่ดีเลยจ้ะจักหน่อยก็เปิดดูข่าวนะคะจักมันแม่นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะบ่จักเฟกนงเฟกนิวส์เนาะโอ้ยจักหน่อยก็เตรียมรับมือเตรียมรับมือว่าซั่นโอ้ยแอดก็โอ้ยตายแล้วว่าซั่น จิตตกค่ะ จิตตกเนาะ แฮ่งเป็นคนนั่น พะโว้พะเวอยู่เป็นภาษาบ้านเฮาแหม เออ ยิ่งภาษา ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันภาษาบ้านแอดน่ะแหม เพิ่นมาเอิ้นว่าพะโว้พะเวนะ เป็นคนกระโตกกระตากนะแหมค่ะทุกคน ตื่นนั่น <laughs> เป็นคนขี้ตกใจนะคะ ก็ยังว่าโทรหาพ่อกับแม่อยู่อุบลอยู่เบิดมื้ออยู่ค่ะมื้อนี้ ก็นอน นอนหลับก็ไม่สนิทเนาะทุกคนเนาะ เอานี่แหละค่ะทุกคนนะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ส่งกำลังใจนะคะ ส่งความห่วงใยนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยกันด้วยนะคะ ทุกคนเลยเด้อค่ะ อ่า ที่เข้ามาติดตามนะคะ รับชมรับฟังกันเนาะทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ งวดก่อนนะคะ ให้ไปที่หนึ่งนะคะ หลุดเลยนะคะ เรามีหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ เรามีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่ออกนะคะ อ่า แอดก็เล็งไปที่หนึ่งสองเลยนะคะ ก็อย่างว่านะคะ อ่า ตัวนี้ตัวฐานพวกมันนะคะ ตัวที่มันมาไอ้นี่นะคะ ตัวที่เราจับได้พวกนี้มันใช่หมดเลยนะ มันหกแปดเห็นนะ เราน่าจะแบบ โอ้ แต่ว่ามัน มันมาอย่างเงี้ยค่ะ มันมาเป็นแถบอย่างเงี้ยเนาะทุกคนนะคะ สูตรที่แอดใช้นะคะ มันจะเป็นแถบอย่างเงี้ยเนาะ เออ นะคะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสี่ สี่ สูตรห้า สูตรหกนะคะ แล้วแต่เราว่าจะเลือกจับไปประกบตัวไหนนะคะ เอาอะไรบวกอะไรค่ะ ทุกคนก็ยังว่าสูตรเนาะทุกคนเนาะ แอดดันใช้หนึ่งหกเก้านะคะ ถ้าใช้หนึ่งหกแปดนี่อาจจะมีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี เห็นแล้วก็อาจจะไปตัดสองตัวอย่างเงี้ยนะคะ เสียดายนะจ๊ะเนาะ ก็อย่างว่านะคะ วันพระนะคะ วันพระก็รู้เลขก็มันก็ขึ้นสูงนะคะ แอดก็นึกว่าสูงจะประกบต่ำที่ไหนไหนก็มาเลขวันพระเลยนะคะ ทุกคนมาเลขวันพระเลยเนาะ เอาเอาไปเก็งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันจันทร์นะคะ แอดลงให้แน่นอนนะคะ อาจจะเออเนี่ยแหละค่ะ ปกติจะลงตอนเย็นวันอาทิตย์ให้เลยนะคะ ทุกคน ก็ยังว่าเนาะเหตุบ้านการเมืองนะคะ แอดก็จิตใจบ่สงบค่ะ โอ้ยังไม่ได้ทำแนวทางแบบไอ้นี่เลยนะคะ แต่ก็พยายามทำให้ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่ากลัวเน็ตหลุดนะคะ ทุกคน กลัวเน็ตหลุดไฟดับอีกนะคะ ทั้งๆที่ฝนก็ตกเบาๆนะคะ ไม่รู้เกิดอะไรนะคะ ก็ยังบอกว่าได้ยินเสียงบึ้มนะคะ เมื่อคืนนี้ ว้าย พากันตกใจค่ะ ที่ไหนได้หม้อแปลงระเบิดนะคะ ทุกคน เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางเนาะทุกคน งวดนี้ยังอยู่ที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่หนึ่ง หวยบ่แม่นสิมาแล้วบ่คะหนึ่งค่ะ แต่มันก็ไม่มาเลยนะคะหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ ลองดูเด้อ ดูเป็นแนวทางค่ะ เป็นตะคืออยู่บ่จ้ะ เป็นตะคืออยู่บ่เนาะจะหนึ่งนะคะ กล้องชัดไหมนะคะ ทุกคน กล้องชัดไหมเนาะหนึ่งนะคะ ทุกคน หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะคะ ตัวงบน้อยนะคะ ตัวงบน้อยเนาะ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ เป็นตะคือบ่เนาะจ้ะ แปดก็เป็นตะคือตะคือนะคะ เอาขอให้มันตามตูดเรามันชอบตามตูดนักใช่ไหมคะ ก็ให้มันตามตูดมาค่ะ ให้มันตามตูดมาค่ะ ให้มันตามตูดมา ขอให้มันออกเนาะ หนึ่งสองหนึ่งสามนี่ก็สวยสวยๆเนาะเลขพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ จักสีมาตัวไหนแล้วแต่ว่าสี่ก็เด่นนะคะสี่ก็เด่น หวยสี่ก็มาแรงซะเหลือเกินนะคะ ทุกคนสี่ก็มาแรงซะเหลือเกินเนาะนี่นะคะ วันจันทร์นะคะ ทุกคน วันจันทร์นะคะมาดูกันนะคะ เป็นตะคือบเนาะจะหนึ่งนะคะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะ แล้วก็งบน้อยนะคะหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งสี่ศูนย์นะคะเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรวัดวาอารามนะคะ วัดดวงวัดใจสายลูดกันไปนะคะ แต่ว่าสูตรนี้งวดนี้มันชนกันกับสูตรเอ่อดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมงวดก่อนนี่ไม่ชนนะคะ ก็นางก็หลุดไปนะคะ งวดก่อนหน้านั้นสี่นะคะ ชนกับสูตรดั้งเดิมของแอดนะคะ ก็เข้าไปนะคะหวยงวดนี้วันจันทร์หนึ่งก็เดินดีอยู่เดี๋ยวละค่ะ หนึ่งก็เดินดีนะคะ โอ้ยมันก็เดินดีสุดตัวหันละค่ะ แต่ว่ามันสิออกตัวใดเท่านั้นละโอ้ยเจ๊หวยแต่แอดก็มั่นใจได้ละค่ะว่าหนึ่งนี่สิมาแท้ไม่ติดดับสักสูตรเลยนะคะหนึ่งนะคะ ไม่ติดดับตัวไหนเลยนะคะ ดับที่น่าจับตามองนะคะ ก็คือดับไอ้นี่ค่ะ ตัวเด่นเนาะดับเอ่อเนี่ยดับหลักสิบเนี่ยค่ะ ดับสิบล่างเนี่ยนะคะ เพราะว่าล่างนะคะ น่าจะไม่มีห้าแล้วนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ เลขดับของเรานะคะ ทุกคน เออ อันนี้ก็จักสีจังใดแล้วค่ะ มันก็จะขึ้นบนหมดหรือจะยังไงเอาลองดูเด้อค่ะหนึ่งห้านะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะหนึ่งสี่นะคะหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งสี่ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ศูนย์เอาลองดูค่ะ ทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังกันนะคะ แอดก็ลงให้ก่อนเลยนะคะทำนั่งเก่งแนวทางอยู่ค่ะ เก่งแนวทางนะคะ เดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวชุดสรุปนะคะ แอดทำคืนนี้ละค่ะ คืนนี้นะคะ ขออภัยหลายๆค่ะ จิตใจมันมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะทุกคนเนาะ เป็นห่วงทั้งบ้านนี่แล้วจ้ะ เอาขอให้ทุกท่านปลอดภัยเด้อค่ะ ปลอดภัยกันทุกคนส่งความห่วงใยให้กันเด้อค่ะ มีอีหยังให้ซอยให้เหลือก็บอกกันได้เด้อจะบอกกันได้เนาะ แอดกันนั่นผู้แล้วพุ่นช่วยได้ไม่มากนะคะ แต่ก็ช่วยนะคะซอยบนบริจงบริจาคพุ่นละเฮาก็บ่ได้ไปเนาะเฮาก็ซอยเป็นอันปัจจัยค่ะ ช่วยเป็นปัจจัยนะคะ ทุกคนถึงจะไม่มากนะคะ แต่ก็ช่วยเนาะ เอานี่แหละค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยกันทุกคนแล้วก็โชคดีกันนะคะ ทุกคนโชคดีกันค่ะ ดูแลเจ้าของเด้ออยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า